สวัสดีทุกท่านนะครับอยู่กับผมฟาร์มเฮาจากช่อง ChayatonTV แล้วครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่วงสรุปเนื้อเรื่องเราเซฟิร่านะครับ วันนี้เราก็ดำเนินมาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะครับ คือบีน่า ประวัติความเป็นมาจะเป็นยังไง มาเริ่มกันเลยนะครับบีน่าในสมัยชีวิตใช้ชื่อว่าแกเรียน แกเรียนเป็น Arbiter ของ The Head นางได้ถูกส่งมาเพื่อกำจัดบริษัทของเรา ความสามารถของนางนั้นสามารถทำลาย wing ได้บริษัทหนึ่งเลย นางนั้นได้ต่อสู้กับเกบูล่าจนบาดเจ็บสาหัส จนเอสามารถนำสมองของนางมาสแกนเอาข้อมูล และยัดลงหุ่นเป็นบีน่า บีน่าโดนเอใช้ให้ควบคุมการสกัดคอกกิโตจากคาเมน และสกัดเอาอีโก้ นางเคยบอกว่าร่างกายของนางไม่สามารถรับรู้อารมณ์ได้ตั้งแต่เกิด อารมณ์เดียวที่นางมีคือความสุขเวลาเห็นคนเจ็บปวดหรือของที่กำลังพังทลาย ด้วยความพยายามของเราที่จะไปต่อเพื่อจบ loop ของโรโบคอปเนี่ย นางกลัวว่าจะไม่ได้เห็นเราทรมานอีก นางก็เลยเกิดเซฟิลา Meltdown หลังจากที่เราเอาชนะนางได้แล้ว นางก็จะบอกแค่ว่านางจะกลายเป็นตาของเรา จะคอยจ้องมองทุกเหตุการณ์และจดบันทึก ไม่ว่าจะสำเร็จหรือล้มเหลว ไม่ว่าเราจะทำในสิ่งที่แบบไม่มีใครกล้ามองก็ตาม นางก็จะเป็นคนเดียวที่จะมองดู แค่นี้นะครับ โคตรสั้นเลยจบละบาย